เรียนทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม missle rpg ซึ่งเราก็มากับเอ่อ missle rpg โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะ โอเค ไปเริ่มกันเลย อันนี้ผมเล่นทางโทรศัพท์นะท่านผู้ชมก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะ เพราะว่าในคอมมันเล่นไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชม
โอเค อะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัวน้อยตัวนี้เฮ้ยมันจะเข้ามาแล้วว้าวเออดีนะที่ไม่โดนนี่แน่นี่แน่ยิงมันยิงมันนี่แน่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 ยิงไปธรรมดาธรรมดาทั้งวันโธ่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยมันมีอะไรให้กดตรงนี้เหรอกดแล้วกดกดตรงนี้สี่สิบเก้าแล้วก็ตรงไหนอะฮะกดกดออกตรงนี้ใช่ไหมนี่วิ่งยิงยิงสัตว์ประหลาดแล้วก็แค่ยิงสัตว์ประหลาดกดไปเพลินๆนะท่านผู้ชมไม่เพลินหรอกไม่เพลินมันเป็นเกมที่ epic มันเป็นมันเป็นเกมที่ epic มากท่านผู้ชมยิงไปยิงเจ้า monster ไปอ่ะฮะตอนนี้มันก็ท่านผู้ชมเห็นข้างบนไหมมันจะเขียนว่า stage เห็นไหมมันก็จะมี stage สอง stage มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเครอดรอดท่านผู้ชมรอด รอดยิงตัวเฮ้ยไม่ตายสักทีเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วได้ยินไหม ท่านผู้ชมได้ยินไหม โอ้ยยังอยู่ stage สองอยู่เลยท่านผู้ชมดูดิอ่ายิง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 
ยิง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 
เฮ้ยเฮ้ยแล้วไม่เคยตายสักทีเลยอยากรู้จังเลยว่าตายจะเกิดอะไรยังไงนะเข้ามาเลยเจ้าวัวน้อยขอยิงสักตัวนะ ไม่ นะโอเคไม่เป็นไรยิงแค่ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้งนี่แน่อ่ายิงแค่ตัวเดียวไม่เป็นไรอยากรู้จังเลยว่าตายมันจะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆฉันก็รู้แล้วแหละจริงๆผมก็รู้แล้วแหละว่ามันตายยังไงแต่อยากโชว์ให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่าการตายมันเป็นยังไงเฮ้
เอามาเลยไอ้ผีเสื้อทำไมเดินช้าชักช้าอะไรกันอยู่เนี่ยตัวนึงแหวะ นี่แหละมันจะตายอย่างนี้นี่แหละท่านผู้ชม เฮ้ยไม่เป็นไรนี่แน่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 ไอ้พวกยมทูตจะชนะฉันชนะแกแน่นี่แน่นี่แน่พวกวัวกระทิงทั้งหลายแพ้ฉันไปซะนี่แน่โอ้ตอนนี้เรามี วิ่งไปแล้วมันก็จะสร้าง damage เข็มฉีดยาให้เราตรงดากนะเนี่ยตรงตูดตรงตูดแล้วเล่นแล้วเล่นเออก็ช่างมันตรงดากแหละ ตรงตรงตูดโอเคเฮ้ยแล้วมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาแล้วดูสิเจ้าตัวน้อยตัวนี้น่ารักจังเชียวเฮ้ยยิงมันยิงมันสู้มันลองดูลองดูเพลงประกอบนะท่านผู้ชม เพลงมันปะ ยิงยิงมันยิงมันยิงเลยเจ้าตัวน้อยนี่นายใช้ปืนอะไรนะนายใช้ปืนอะไรอ่ะเพื่อน
ฉันไม่รู้
นี่นายต้องเรียกฉันว่าพี่สิ
ไม่
นี่ให้เขารู้ผู้ใหญ่เอาซะเลยนะเนี่ย
อ้าวก็มันเรื่องของฉันหรือเปล่านี่
เฮ้ยอะไรข้างบนน่ะเห็นไหมท่านผู้ชมเฮ้ยปรากฏแล้วนะคืออะไรโอ้โฆษณาไม่ดู ยายยายยายยิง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 มาเลยยิงมาเลยเอาเลยเอาเลยเออเออเออเย่เย่อ่ะมันยมทูตมาแล้วเอาเอ้ย มาแล้วพวกซอมบี้พวกซอมบี้นี่กากมากเลยนะท่านผู้ชมยิงทีเดียวนี่ตายปั๊ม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 ว่าอยู่ทำไมมีตัวเยอะ โอ้ยยิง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  เราก็จะมาดูกันนะ ตัวต่อไปที่เราจะซื้อก็คือเจ้าตัวนี้นะ มันชื่อ
บัว
ไม่มีชื่อบอกเลยนะ ตัวนี้มันชื่อว่า Fresh Meat นะ
เฟสมีด
มันมันก็จะเป็นสายสายปืนยิงนะท่านผู้ชม โอเคอะไรคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย